ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
อ่ามื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับคอกควายพ่อไก่คือเก่านะครับ
คือเก่า
<laughs> อ่าคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพลงได้พี่น้องมูเจ้าสงกรานต์มวนบ่
<laughs>
อ่า
อ่า
ปล่อยทั้งมวนทั้งเมียนี่ละหลังปีใหม่โอ้หลังปีใหม่นี่ละไปเถียแล้ว
อ่า อ่าหลังปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยเนาะอ่ากับวันสงกรานต์เฮานี่แหละพี่น้อง
ปีใหม่ไทย แมนแมนว่าจะเปิดเออ
เอาบาน
ทั้งเมาทั้งเมีย
เทิงเมาเทิงเมียเทิงมวน
ทั้งมวน
อ่าสู้ยางพี่น้อง
เออ
อ่าสารพัดสู้ยางเอา
เอา เอาไอ้เบอร์นี่เมื่อนี่วันที่ ที่สิบแปดเด้อสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปที่สี่สิบเอ็ดเด้อ
ครับ อี พี ที่สี่สิบสองวันพ่อ
เออสิบสอง
อี พี ที่สี่สิบสองนะพี่น้องเด้อ
ยังสั่นตัวข่อย
ครับ <laughs>
เอาอังสันละพี่น้องเมื่อนี้มีนำเสนออยู่ ซื้อซื้อสองบัตรได้สาม
โอ้ซื้อสองได้สามนะพี่น้องเด้อ
กับแม่นางตัวหนึ่งเด้อ
โอ้กับแม่นางแม่สาวเนาะอ่าแม่สาวพี่น้อง
แมนแมนแมนลูกลูกเพิ่น
เอา
เอา
นี่แหละครับผม
เอาแม่แรกก่อน
ครับเอาเบิ้งแม่เพิ่นก่อนก็ได้พ่อครับ
เอา
เพิ่นเป็นแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
แมน
เอา จอดนะพ่อบัดนี้เอา
เอา แม่แม่เพิ่นเด้อ
ครับแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ความสูงแม่เพิ่นนี่ร้อยสามสิบสองบวกลบเด้อ
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสองบวกลบเนาะครับเนาะ
แมนสถานะผสมกับเพชรลำโขงได้สองเดือน
อ่า โอ้แม่เพิ่นนี่สถานะแม่เพิ่นนี่คือ
เอามา
คือท้องแล้วเด้อพี่น้องอ่า
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์กันไปยังใกล้ว่าต้อง
ท้องกับพ่อเพชรลำโขงพี่น้อง
เพชรลำโขงเด้อท้องเด้อพี่น้องนี่นี่เพชรลำโขง
อ่าเพชรลำโขงได้ อืม
ค่าตัวเจ็ดล้าน
ครับเพชรลำโขงได้สองเดือนเนาะพ่อเนาะ
ได้สองเดือนเป็นแม่ลูกแม่
ครับ
แม่ลูกแม่นี่นี่โอ้
เอาพ่อเอาจับจับดีๆเอ้ยนี่ละบาทนี่พี่น้อง
ยนี่ท้องดี ไอ้แม่ท้องสวยแม่ซื้อท้องดีลูกท้องสวย
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
เอาเอาเอาจังสิ
ลูกลูกเพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อพ่อหูจักบ่ครับ
โอ้ยเขาว่า
เขาว่า
เป็นเสียไอ้เสียแซงขแนงเนี่ยก็ไปไอ้เก้าเจริญลูกเก้าเจริญมาเซิ่งเป็นพ่อนี่นะ
โอ้ โอ้เป็นหลานเก้าเจริญ
เป็นหลาน
เอาพี่น้องเบิ่งรถเด้อครับลูกบ่มีใบบ่มีหลอดเป็นลูกโค้มโตเนาะพ่อเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆเนี่ยพี่น้องคอยมัก
พี่น้อง ก็เอาเอาเบิ่งตัวลูกเพิ่นก่อนก็ได้ครับนี่
เพิ่น
มาหูแต่ละพ่อ
มาเบิ่งขวนน่ะ
เบิ่งสีพี่น้องเบิ่งสีเบิ่งท้ายครับ
เบิ่งเบิ่งขวนหาบแอกหาบนะมึงเนี่ยมาเบิ่งไกลๆ
เอาพ่อจับพ่อยับพ่อยับข้างพี่ครับเนี่ยเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ครับ
เออเออมาเบิ่งมาเบิ่งพุ่น พุ่น
พี่น้องเบิ่งเด้อครับ เป็นลันเลยครับผม
เบิ่งขวนเนี่ยเกี่ยวไปหากันไหม
เออตัวเพิ่นได้จักเดือนพ่อลูกเพิ่นนี่
สี่เดือน
โอ้ลูกสาวได้สี่เดือนพี่น้อง
แม่นผสมอยู่ในท้องอีกสองเดือน
โอ้ในท้องนี้ได้สองเดือนพี่น้องเอาพ่อดึงดึงข้างพี่ก็ได้
แม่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 ละตามแสงหน่อย
อ่าเพิ่นจะตื่นกล้องแน่จักหน่อยพี่น้อง
คุ้ยไม้คุ้ยไม้
โอ้ยเพิ่นมาใหม่เนาะครับเนาะ
เออ อะไรมาไม่เพิ่นเบิ่งในหลักคำต้น
ป้าดโถพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นว่าลูกมีใบมีหลอดนี่พี่น้องก็เชื่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
อืม
เนี่ย อันนี้เขาว่าถ้าบ่มีก็ว่าบ่มีเนาะพ่อเนาะ
แมน
นี่ครับ
เพิ่นเพิ่นก็ว่านั่นน่ะละคอยก็ว่าว่าตามเขานั่นละ
อ้าโถพี่น้อง แข้งขา
แต่ว่าสิบ่แม่นลูกนักเลงดอกกล้วยตัวนี้ก็สิคอยก็เลยเสียเพิ่นแน่อยู่
อืม อืมเพิ่นว่าเป็นกล้วย
อืม เป็นหลานของอันนั้นละไป
ร้านเก่าเจริญโค้มโตมาเนาะ
แม่นแต่ว่าสิไป
ครับเบิ่งพี่น้อง
สิไปไกลก็แม่หลายเติบกล้วยหน่อยแม่นี่เด้อ
เบิ่งต่างข้อพี่น้อง
แม่ท้องสวยอันนี้ท้องดีแม่ท้องดีเด้อซื้อเพิ่น
เบิ่งอ่างข้อเพิ่นพี่น้องย่นเลยครับผมคุณไหม
โอ้ยเบิ่งเพิ่น มาเบิ่งนี่แหละพี่น้อง
พี่น้อง เนี่ยเบิ่งขวัญพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งขวดเพิ่นหาบมาหากันพี่
อืมขวัญนี่ครับขวัญขวัญดีหูแล้วพอเนาะ
นี่ขวดหาบมาหากัน โอ้ยยังหุย
เนี่ยกำไรมีทั้งหลังพี่น้องกำไร
ยังหุยอยู่แม่อันมาเบิ่งเนี่ย
กำไรมีหน้าหลังพี่น้อง
ป้าดได้สี่เดือน
นี่เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าข้วยสีสีสีใหญ่สีนั่นไปนาเนาะหนังข้อเพิ่นสิย่นพี่น้อง
ยน ข้อยน
อ่าข้อสิย่นเบิ่งอ่างข้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปัดโอ้
เนี่ยข้อเพิ่นสิย่นพี่น้อง
ข้อเพิ่นยน โอ้ตัวพี่น้องเบิ่งแข้งขาไปครับก็แม่เด้อพี่น้องเด้อกล้วยแม่นี่เด้อ
ข้วยน้อยสีใหญ่สีพี่ไป เนี่ย
อืม
ป้าโถสี่เดือนเนาะพ่อเนาะ
ได้สี่เดือนไป
ลูกเพิ่นได้สี่เดือนเสียสี่เดือนแน่บ่หลายแล้วพี่น้อง
สี่เดือนบ่หลายอืม
ครับบัดนี้เพิ่น
เบิ่งแม่เพิ่น
ได้ลูกแค่โตแล้วพ่อนี่
นี่ล่ะลูกสามคาดท้อง
โอ้ลูกที่สามในท้องพี่น้องเป็นลูกที่สามค่าท้องเนาะ
อ่าทบหัวเจ้ามาหมอท้องคักให้แต่เอ้เฉพาะเจ้าเอิ้นท้องดี
<laughs> อืม
เอ้แม่อันนี้ซื้อท้องดีนี่ลูกเพิ่นถือถือซื้อท้องสวย
โอ้ท้องดีครับท้องสวย
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับผม
ตาแจ้
ตาแต้มเนี่ยพี่น้อง
แก้มเจ้ากะจำตัวเมียคำต้น
ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ่งอ่องข้อพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งอ่องข้อเนี่ยเด้อพี่น้อง
อ่องข้อเพิ่นนี่อยากผูกโบเนาะครับเนาะ
อ่า
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ย
มาท้องอ่องผูกโบเด้อพี่น้องเด้อโอ้บักพร้าวนี่ย่อนเลยเด้อพี่น้อง
อืม เอา อืม
ครับเบิ่งกีบเล็บกีบเท้ากีบเล็บกะลาบักไงเลยพี่น้องเบิ่ง
เอา ก็งามตามสภาพเนี่ยหนังมังสาเพิ่นละพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เล็บกีบเท้ากำไรเก่ากำไรเก่าทั้งหลังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กำไรเพิ่นมีทั้งหน้าทั้งหลังล่ะพี่น้อง
เอาละย่างให้เพิ่นเบิ่ง
เนี่ยครับผม
โอ้ยข่อยซ่อนตะลูกเพิ่นพุ่น
เป็นแม่ควายที่อ้างอ้างดีพี่น้องอ้างดี
โอ้ย โอ้ย ใช่กะเก่ง
เอาพ่อย่างอ้อมเพิ่นเบิ่งนะครับ
เออฮะเอา
เนี่ยพี่น้องแม่บ่สูงหรอกเนาะพ่อแต่ว่า
บ่
ผลงานเพิ่นนี่ถือว่า ให้ลูกดีพี่น้องถือว่าให้ลูกดีเลยครับ
ไง ไงทอสร้างให้ลูกว่าหางทอแมวก็บ่เกิดอยากหรอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> ครับผม เนี่ย นี่ผลงานถือว่า
เอาความสูงซะ
ถือว่าถือว่าโอเค
โอ้เอาความงามเขาซะ
อ่า
โอ้ ซื้อตะลูกข่อยก็ว่าคุ้มค่าแล้วพี่น้อง อืม
<laughs>
คุ้มอีหลี
ครับ
แข้งขานี่ไปครับก็แม่เป็นอนาคตเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เขาเปล่าต่อไปอันนี้โตผลิตกับไปผลิตเอาโตไหม
อืม ครับ อืมนี่ก็คือ
เออจังเพชรลำโขงกับบ่แม่นธรรมดาอืม
ครับเขาก็ไปรุ่นเอาโตมีใบมีหลอดได้ทองต่อเนาะ
แม่น
อ่านี่ก็คือห้องรับประกันทองนะพี่น้องก็คือพี่น้องซื้อไปก็เอาไปตรวจซ้ำเด้อครับเด้อ
แม่น แม่น
อ่าไปตรวจซ้ำเบิ้งครับผมอ่า
แต่ว่าเลี้ยงซ้ำบ่ซ้ำแม่มันซ้ำแล้วจังได๋ก็คือเก่า
ครับเพราะว่าเฮา
กับพ่อกล้วยพ่อใหญ่ไก่นี่
เฮาก็ตรวจมาคักแล้วพี่น้อง
แม่น
อ่าจังกล้ายืนยันกันว่ารับประกันทองกันเนาะ
ต้องเอามาตรวจอีกรอบนึงพูดลูกเพิ่นไม่เพียงก็มามักเอ้ย
เนี่ยพี่น้อง
หูข้างไร
แม่บ่สูงแต่ว่าให้ผลงานดีพี่น้อง นี่ก็ ก็พอแบบบ้านๆพอรับจ้างโค้มโตเนาะพ่อเนาะ
เรื่องเยอะ แม่น
อ่านี่ซัวเป็นพ่อแบบมีใบมีหลอดพอมีชื่อเสียงพี่น้อง
ใช่กะเก่ง
ให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาฝากไว้อีกหนึ่งโคมเนาะให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับ
โอ้ แมนพิจารณาซ่อมเอาละค่ะ
ครับผมเอาพ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
เอาทวนเด้อควายตัวนี้ความสูงเพิ่นร้อยสามสองบวกลบสถานะผสมกับเพชรลำโขงในสองเดือนเด้อเป็นแม่ลูกแม่
ครับ
อ่าพญาไก่เปิดไว้เด้อเจ็ดสิบเก้าคะแนน
อืมเปิดไว้ในราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อครับเด้อ
แมนแมนแมน
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนี่แหละพี่น้องนี่แหละถือโตผลิตเพิ่นพี่น้อง
แมน
เนี่ยโตผลิต
ตัวผลิตซะ
อ่าถือว่าบ่สูงปานใดแต่ว่าให้ผลงานดีพี่น้อง
แมน
เอานี่แหละครับผมเขาเอิ่นว่าเป็นการพัฒนาเนาะครับเนาะ
เอา มาละมามามาหาแมงวันนี้มา
อ่าผู้ใดที่แบบกำลังหาไปพัฒนานี่แหละพี่น้องเฮาหาตัวที่ให้ลูกให้เต้างามๆครับ
เออ อืมมา
อ่าให้น้ำนมดีๆให้ลูกดีๆ อ่าบ่แม่นว่าใหญ่ทอสร้างให้ลูกห่างทอแมวนี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าสูงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเป็นหยังพี่น้องหาตั้งตัวให้ลูก ขดกองจ้องอยู่ขนยองๆก็มีพี่น้องอันนี้เฮา
เอามันสมส่วนนี่แหละ
อ่าก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับสีงามก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา
ราคาก็พอไปพอมาอยู่ละ
อ่าราคานี่ก็ก็ถือว่าไปต่อได้พี่น้องก็ถือว่า
อ่า
ก็ดีก็ซื้อเป็นแม่ท้องแม่นั่นแม่เดียวเนาะพ่อเนาะแม่ละห้าหกเจ็ดหมื่นพี่น้อง
วันนี้ซื้อสองได้สาม
อ่าอันนี้ซื้อสองได้สามเลยพี่น้อง
อ่า
เอานี่นะครับผม
เอาแม่นั่งบัดนี้
ถือว่าราคาพ่อ พ่อต่อพี่น้องพ่อต่อพ่อเป็นเจ้าไปพัฒนาครับ
เอา เอาแม่นั่งตัวที่สองเอา
เอาตัวตัวสุดท้ายนะครับเนาะเป็นแม่สาวเนาะครับ
ข่อยก็หาได้ซ้ำนี่ละอันช่วงสงกรานต์ให้ยกแรกแหกหมันไปก่อน
ครับ
อันทานี่เด้ออันผู้ละหาร้อยสี่สิบกว่าขึ้นไปนั่น
อืม ครับ
เพราะใกล้ก็สิ บัดนี้แล้วสงกรานต์แล้วก็สิออกสิออกหาตะเวนหาให้อยู่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อติดตาม
ครับเอาพ่อจุงจุงไว้มาทางพี่ครับบัดนี้จุงไว้มาทางพี่
เออติดตามไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
สิหาไม่พี่ให้น้อง
เอาแม่สาวตัวนี้เพิ่นสูงไรปานใดพ่อ
เอา แม่ สูงเท่าใดก่อน
ร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบร้อยสามสิบครับ
เออร้อยสามสิบนั่นเอามาใหม่ข่อยก็บ่ได้อยู่มื้อนี่อืม
สูงหนึ่งร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้ออ่าร้อยสามสิบเป็นแม่สาว
แมน เป็นแม่สาว
อ่าแม่สาวฟันน้ำนมอยู่เนาะพ่อเนาะ
ฟันน้ำนม
อ่าแม่สาวฟันน้ำนมเด้อพี่น้อง
อืม แมน
ครับฟันน้ำนม
ความสูงเพิ่นหน้าตาเพิ่นก็พอไปพอมาอยู่ดอก
อ่าพี่น้องหน้าตางาม
อืม
ควายก็ที่อยู่ประมาณอายุประมาณ บ่สองปีดิพ่ออยู่ประมาณสองปีเนาะ
สอง นี่ละ สองปีนี่ละโอ้ย
ครับประมาณสองปีนี่แหละพี่น้อง
อีกจักหน่อยเด้อมึงเจ้าจังเป็นสัตว์ไปเสื่องเด้อขึ้น
ครับเพิ่นเป็นสัตว์ฮะ
ขึ้นรอบแรกก็จะเฝ้าอะไรเอารอบสองซะ
ครับให้เพิ่นเวลาให้เพิ่นได้เขียวคู่ผลยิ่งดีพี่น้อง
อืม แมน
อ่าอดใจไว้ให้เพิ่นได้จักเขียวคู่เฮาจังเซิง
นี่ละแม่นางหางก็งามดิกล้วยหน่อยแม่นี่เนาะ
ครับ ผลพี่น้องต้นโตดีครับถุงขานี่ขาวชัดเจนพี่น้อง
อืม แมน
อ่าหน้าตาเพิ่นเอาพ่อเบิ่งหน้าตานะครับ
เอาเบิ่งนะ
หน้าตางามดีพี่น้อง
หน้าตาสวยอยู่
ครับหน้าตาเพิ่นเห็นบ่หน้าตางามพี่น้องทรงเขาก็ออกกระดานเขาใหญ่ครับ
อืม อู้ ตางามอยู่ดอกอืม แมน
อ่ากระดานเขาใหญ่
ไป อืม
อ่า
อีหลาไปอยู่กับเพิ่นได้อล่ะเด้อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงอกพี่น้องข้อนี่สองอ่องชัดเจนพี่น้อง
หญ้าพ่อก็
เนี่ย อกเผาใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งกีบเลือดกีบเท่าครับ
เริ่มเหีย ฝนก็ ผู้ใดมีฝนทางใดอยู่มาให้ตุกไฟ
กำไรนี่ขึ้นหน้าขาเลยพี่น้องขึ้นสูงเลยครับ
อันนี้มันตกยากตกซ่าฝนก็ได้
สีก็เป็นสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
อ่ะโอ้หางงาม
ผลพี่น้องเบิ่งหางครับผมที่สำคัญเลยแหละครับพี่น้องเบิ่งครับ
หางงามหางงาม
ผมสิให้เบิ่งหางครับเนี่ย
อ่าจัดจัดกล้วยไหม
พี่น้องเบิ่งเป็นเหล้าหางเลยไหมลงเป็นเหล้าหางหมาลงมาเลยครับ
เออ เออ
เนี่ย
เอา
เอาไปใส่หวานใส่หยาไว้เนาะพ่อเนาะ
แมน
กะกะว่าให้เพิ่นได้เขียวคู่พอแล้วพี่น้องจังผสม
แมน
อ่าเอาพ่อสำหรับแม่นี่เขาเปิดไปหลายปานใดครับ
นี่เด้อความสูงเพิ่นแม่นางเด้อสิเขาสองปีนี่ล่ะเด้อ
ครับเป็นแม่สาวครับผม
แขวไอ้ฟันน้ำนม
ครับ
แขวน้ำนมนั่นล่ะท่านที่นั่นให้เพิ่นได้แขวคู่ซะ
อ่า ก็คือ อ่าจังจังเซิง
ไปไงเพิ่นจังเป็นสัตว์ไปเสื่องเพิ่นเด้อ
ครับ
เปิดราคาไปสี่สิบห้าคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับเด้อ
แมนเอา
สี่หมื่นห้าพันบาทครับอ่าสำหรับแม่สาวตัวนี้เนาะ
โอ้ยคือกันบ่ เดี๋ยว
อ่า
ต่างกันบ่พี่น้องนี่สีไอ้สีดอกเหล้ากับสี
<laughs> สี อ่าสีสันนี่ต่างกันเลยเนาะ
สีสันต่างกันวะนี่
อ่า
ยแม่
อ่อนซ้อนลูกตัวนี้เด้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยขี่หลังเนี่ยใบบุญว่าขี่หลังเพียง
เอาหรือว่าผู้ใดสิเมายกสุดก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่
ยกสุดก็ต่อหลายๆพี่น้องอ่ายกสุดก็ต่อหลายๆครับ
โอ้โหค่อยหน่อยแม่นี่เบิ่ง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 ลันไอ้ข้อเพิ่นงาม
ขาเบิ่งขาเทียบใส่กันพี่น้องเบิ่งกับขาพ่อไก่นี่พี่น้องเบิ่งขาเลยครับ
ขา
ขาเพิ่นใหญ่อีหลีเด้อครับขา
อันนี้ขาคนอันนี้ขาคุ้ย
เออแข้งขานี่ใหญ่ข้อนี่ย่นเป็นลันพี่น้อง
เฮ้ยบ่โหหายไปอีหลาเพิ่นเพิ่นมัก
เอาพ่อฝากได้ครับบานี้
เอาฝากช่องใบบุญ Channel เด้อพี่น้องป้องไปเออไอ้ว่าก็ดีแล้วละสงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วระบาดนี่เฮาหมดเฮาเป็นโหมดเฮ็ดงานบัดนี้
ครับ
เออโหมดทำมาหากินพี่น้องป้องไปเดินทางกลับ
ครับ
กรุงเทพก็ให้อันเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเนาะปีนี้ก็ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าสถิติ
แม่ เออ
ก็ถือว่าลดลงหลายเนาะพ่อเนาะ
แมดแมด
ครับผม
อย่าประมาทการจะตกมันมาอีกแล้ว
โควิดมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันมาอีกแล้ว
อ่ามันมาครับสงกรานต์
มากับสงกรานต์ เข้าไปใส่มือเจ้าอย่าป่าเด็ดขาดนี่
ครับที่สำคัญนะครับผม
อืมรักษาชีวิตไว้เด้อ
แม่นถึงสีบ่ป้องกันนั่นก็ป้องกันฝุ่นป้องกันหยังเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่นอีหยังนี่แหละพี่น้อง
ได้เขาได้เขาโรงพยาบาลหลายแล้วเด้อเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคชนิดใหม่มาเฮาป้องกันไว้ดีที่สุดเด้อ
ฝุ่น ครับ ครับผม
อันผู้เฒ่านั่นแม่เขาเจ้ามีว่ามีภูมิต้านทานหลายกว่าหมู่เฮานะ
ครับ
อ่ะทางตันเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ